สวัสดีค่ะ เที่ยวทั่วไทยคลิปนี้จะพาทุกคนมายังวัด ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษก็คือวัดศรีบึงบูรพ์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ข้างในวัดกันนะคะ ติดตามชมนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงในบริเวณข้างในวัดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนที่เห็น ตรงแม่น้ำนี้นะคะ มีชื่อว่าแม่น้ำห้วยทับทันนะคะ เป็นแม่น้ำ ขนาดสายยาวนะคะ แล้วในบริเวณตรงนี้ก็จะมีประเพณีในการแข่งเรือ ของชาวบึงบูรกันทุกปีนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำกำลัง ขึ้นสูงนะคะ
เอ้า หนึ่งปุ๊บ
เรือลำเล็กนี่เป็นเรือเป็นลูกหลานของแหลวลอดฟ้า ซึ่งมีผู้บริจาคไม่ ไม่ทั้งวัดทั้งวัดก็ได้เฮ็ดต่อเติมขึ้นมาอีก เพื่อว่าจะได้แข่งเรือเจ็ดคน อ่าภายในชุมชน
เอาเฮ้ยใส่
จึงได้เฮ็ดเฮือให้เขานี่ขึ้นมาเฮ็ดเฮือให้พวกบ้านหมู่บ้านขึ้นมานี่มีอยู่สี่ลำทั้งเบิด
ซึ่งปีนี้จะแข่งในวัน
ใช้แข่ง
ปีนี้สิแข่งในวันที่สิบสี่
ครับ
เวลา สี่โมงหรือว่า
สิบ
สิบนาฬิกา
สิบสี่คือพรุ่งนี้ป่ะคะ
ครับพรุ่งนี้ครับวันที่สิบสี่ครับ
อ๋อ
ประกอบองค์ประกอบของเรือตัวนี้ก็คือใส่หัวเรือ ตัวนี้ใส่หัวเรืออยู่นะครับเราจะเตรียม ให้ทุกอย่างพร้อมเพื่อจะใช้ในการแข่งขัน ในวันพรุ่งนี้นะเรือเจ็ดฝีพายซึ่งมีทั้งหมดปีนี้แปดทีมด้วยกันที่สมัครเข้าแข่งขันตัวนี้เขาเรียกว่าหัวเรือนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปหนูไปด้านนู้นไปดูตรงนู้นจะเป็นท้ายเรือตรงนี้จะเป็นท้ายเรือที่คุณลุงกำลังประกอบอยู่นะครับ
เราจะมาดูท้ายเรือกันนะคะ
อ่า
ก็เรียกว่าขนเรือท้ายเรือขนเรือ
อันนี้คือ หัวเรือ
ท้ายเรือ
อ๋อท้ายเรือ
เอ่อ
ตัวนั้นเป็นท้ายเรือเล็ก
นะคะ
ท้ายเรือเล็ก
ท้ายเรือเล็ก อันนี้คือมีเจ็ด
หัวโขน
ผ
เจ็ดฝีพาย
ี พาย
ครับ ลงพรุ่งนี้วันที่สิบสี่
เป็นไงล่ะ
ประเพณีการแข่งเรือของบึงบูรนะคะ ก็จะมีทุกปีก็คือจัดขึ้นในเดือนสิบสองนะคะ
แต่ว่าหมอหมอแดงเราอยู่ผุนนี่
ก็
น็อตอยู่
ปีนี้อาจจะไม่คึกคืนเพราะว่ายังอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดกันนะคะ ก็ เรียนเชิญเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูการแข่งขันเรือของเรานะคะ เป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวบึงบูรนะคะ
สี่สิบฝีพาย เป็นเรือที่วิ่ง ในภาคอีสานนี่ไม่กลัวสักลำหรอก
ค่ะ
ปี สองปีหกสาม หกสามปีหกสอง ไปได้แชมป์มาจากที่เสาให้สระบุรี
ค่ะ
ถ้วยพระราชทาน แล้วก็ไปได้มาจาก ร้อยเอ็ด ก็ได้มาจากฝั่งอุบล
อ๋อ
อีก จะไปถ้าเขารู้ว่าอีเหลียวจะไปนี่ เขาไม่อยากให้ไปด้วย
ค่ะ เพราะว่าได้แชมป์มาหลายที่
<laughs> ถ้าไปแล้วเขาไม่ได้ เอามาหมดเลย ทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ยทั้งสองลำ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นความภูมิใจของชาวจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ครับ ชาวจังหวัดศรีสะเกษครับ
วิหารตรงนี้นะคะก็คือเป็นที่ประดิษฐานของ พระพุทธชินราชองค์ที่สองของประเทศไทยนะคะ เป็นวัดที่สวยงามมาก มีพญานาคด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนมัสการพระพุทธชินราชข้างในกันนะคะ นี่ก็คือพระพุทธชินราชองค์ที่สองของประเทศไทยนะคะ ก็เราเข้ามาสักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวนะคะ เพื่อนๆสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะแวะเข้ามาทำบุญบริจาคได้ที่วัดศรีบึงบูรพ์ อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษได้นะคะ ตรงนี้นะคะก็คือที่รับบริจาคของวัดศรีบึงบูรพ์นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะเดินทางมาร่วมทำบุญและบริจาคได้ที่วัดศรีบึงบูรพ์นะคะ ขอเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ว่าจะเป็นวัดที่ไหนติดตามชมนะคะ